สุดยอด ลุกไม่ไหว เป็นปลากระป๋อง จะมาสอน Gala Yuzawa นะ
Hi พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นทริปเรียนสโนว์บอร์ด 2 วันเต็ม เราเริ่มกันที่ Gala Yuzawa จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
วันนี้คือแบบแดดใสมากท้องฟ้าสดใสมากนะคะ ลองดูว่าเราจะล้มไปเท่าไหร่ ปีที่แล้วเราล้มไปประมาณ 500 ครั้ง ปีนี้เราต้องประมาณสัก 490 ครั้ง
อาจจะ510เลย
ต้องดูว่าครูแอนจะทำให้เราล้ม เหลือสัก 300 ครั้งไหม
ปีนี้เรามาเรียนสโนว์บอร์ดเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ เราเรียนกับครูคนไทยค่ะ และนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาฝึกกันที่ลาน Gala Yuzawa ตอนนี้พร้อมแล้ว งั้นเราก็ไปลุยกันเลย
วันนี้วันแรกเนาะ วันนี้อยู่ที่ Gala Yuzawa นะคะ ก็อัดกันเป็นปลากระป๋อง
Gala Yuzawa เป็นลานสกีใกล้โตเกียว ก็เลยเป็นที่นิยมของทั้งคนญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวคนไทยนะคะ มากันเยอะมากจริงๆค่ะ ปีนี้ระบบการยืมอุปกรณ์ที่นี่ดีขึ้นค่ะ อ๋อ แล้วจะบอกว่าปีนี้อุปกรณ์เขาเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะ วันนี้แดดแรงมากเลยต้องปิดหน้าให้มิดชิดหน่อย สาวๆที่มาก็เตรียมผ้าปิดหน้ากันไว้หน่อยนะคะ เราเริ่มต้นฝึกเล่นกันที่โซนสีเขียวนะคะ ซึ่ง slope ก็ไม่ได้สูงมากนะคะ จะเป็นโซนสำหรับ beginner นะคะ แต่วันนี้คนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวพอเราฝึกได้คล่องๆแล้วอ่ะ ครูจะพาเราขึ้นไปฝึกที่โซนสีน้ำเงินต่อ ซึ่งเราก็เลยต้องนั่งแชร์ลิฟต์กันไปยาวๆเลยค่ะ
งั้นเราไปดำเลยได้ไหม
เราจะไปเส้นสีน้ำเงินกันนะคะ
ใช่
สุดยอดมากเรา กระเถิบจากเส้นสีเขียวไปเป็นเส้นสีน้ำเงิน
เพราะว่าเรา เล่นเก่งแล้ว
สุดยอดมากเลยนะคะ วันนี้เราไม่ล้มเลย
อ่า
ใช่
เหรอ
นิดนึง
เออ Japan มาเสะยังไม่มานะครับ
จะเป็นมาเสมาพรุ่งนี้ค่ะ
เอ ส่งตัวแทนมาก่อนนะคะ
ติดตามช่องนี้ก่อนนะคะ
เป็นถ้าอันนั้นเป็น Japan มาเสร็จก็เป็น Japan มาเสร็จ.5 เป็นครึ่งครึ่งกลางๆเป็นลูกครึ่ง
ซ้อมก่อน
เราวันนี้เรามาเตรียมความพร้อม
อยากเห็นหน้าครูใช่ไหมคะ ยาก บอกเลยว่ายาก
ครูว่าเป็นฝ้า
ไม่เปิดเผยใบหน้าเพราะว่าครูกลัวเป็นฝ้า
ไม่เปิดเผย เดี๋ยวค่อยไปเจอกันท้ายคลิป เดี๋ยวมาดู นี่กับพี่เน่งนะคะ ยืนใส่บอร์ดนี่ ความสำเร็จของวันนี้นะคะ คือการยืนใส่บอร์ดได้แล้ว ไม่ต้องนั่งลงแล้ว เย่ เย่สวยมากค่ะ เก่งมาก
เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายคลิปให้ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ไปเลย พี่นิดจะลอง C turn นะคะ จาก หันหลังไปหันหน้า สวยงาม นี่
ครึ่งวันเรียนเสร็จแล้วนะคะ นี่ไงชมหน้าคุณครูคนสวยของเรา
ไม่เปิดหน้าแล้วในที่สุด
ได้โชว์หน้าแล้ว
ได้โชว์ได้แล้ว
สอนด้วยความพยายามไม่รู้คนเรียนพยายามเปล่า
คนเรียนแบบว่าเก่งมากค่ะ มีความพยายามสูงมากวันนี้ล้มลุกคลุกคลานกันตอนสุดท้ายแต่แบบตั้งใจมาก เดี๋ยวตอนบ่ายจะไปแอบดูว่าตอนไม่มีครูแบบตอนไม่มีครูน่าจะเกรงน้อยแหละว่า จะไปแอบดู
โอเค ถ้าได้แล้วจะรีบไลน์ไปบอกเลยว่าทำได้แล้ว
ทำได้ โชว์ต้องถ่ายคลิปไปด้วยนะ
โอเค
ต้องมีหลักฐานนะคะ
ได้
โอเคประกอบการวันนี้ล้มน้อยกว่า 500 ครั้ง
ให้กี่คะแนนคะ
วันนี้เหรอคะถ้าเต็ม10เนี่ยจริงๆให้เกิน10เพราะว่าตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าเราจะตอนแรกไม่ได้คิดว่าเราจะแบบว่า
โอ้ย
turn ถึงขั้นแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้แบบ C turn ได้ C turn ข้างหน้าได้แล้วอะไร
ใครสนใจมาเรียนนะคะ
ประทับใจ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวมาเรียนด้วยกัน ไปแอบดู
บ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไปเช็คกัน ขอบคุณค่ะ
เราเรียนจบคอร์สแบบครึ่งวันไปแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะไปฝึกเล่นกันเอง เอาจริงๆ สนุกมากเล่นแบบเลยเวลากินข้าวไปเลยค่ะ
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเนอะสวยมากสวยมากจริงๆวิวก็คือดีมาก แต่ก็อยากเล่นจนลืมถ่าย สนุกมาก ตะกี้ฝึกเล่นตรง ลานที่เป็นสีเขียวนะคะตอนนี้ขึ้นมาเล่นตรงลานสีน้ำเงินนะคะเพราะว่าเราเริ่มคล่องละนะคะลงแบบปกติได้สบายแบบไม่ล้มนะคะแต่ตอนนี้กำลังฝึก turn อยู่นะคะฝึกเลี้ยวฝึก turn C curve นะคะ หน้าหลังข้างหน้าได้แล้วข้างหลังยังไม่ได้ยากมากเนาะก็สนุกดีค่ะ ตอนนี้ Gala Yuzawa ก็ อากาศอุ่นขึ้นนะคะหิมะอาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนปีที่แล้วแต่ก็โอเคใครที่จะมาในช่วงเดือน ปลายมีนาเมษาก็อาจจะลุ้นกับหิมะนิดนึงนะคะ ก็มาเดือนกุมภาพันธ์ของเราน่าจะดีสุด เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ วิวสวยมาก แดดก็ดีมาก ข้อดีของการมีแดดคือไม่หนาว ตอนนี้นี่ขนาดใส่มาน้อยชิ้นมากยังอยากจะถอดข้างในออก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลด เสื้อด้านในนิดนึง เอาจริงๆนะ Heattech ตัวเดียวข้างในก็พอแล้ว ถ้าสำหรับคนที่มีชุดแบบบวมๆแบบนี้นะ ตะกี้เห็นมีพี่คนหนึ่งใส่เสื้อแบบเสื้อยืดแขนสั้นเลย แมนแมน
เราเริ่มเล่นกันตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ ขึ้น chairlift กันไปก็หลายเที่ยว ตอนนี้เราเรียกว่าเริ่มหมดแรงกันแล้วทีเดียว
ว่าจะเล่นถึง4 โมง ตอนนี้บ่าย 2:30ลุกไม่ไหวค่ะ ล้มไปก็คือลุกไม่ไหวแล้วค่ะ เล่นได้นะ แต่ลุกไม่ได้ ต้องมีคนช่วย เพราะว่าร่างกายไม่ไหวแล้วค่ะ เล่นตั้งแต่9 โมงเนาะ <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวขอกลับไปแช่ออนเซ็นนิดนึง ประสบความสำเร็จแล้ว เราลงเนินได้แบบไม่ลง <laughs> เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้ ก็เรียนครั้งที่2แล้วค่ะ สามารถ ลงได้แบบสวยๆไม่ล้ม แต่ตอนนี้ที่ล้มคือฝึกเดียวค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจักรจะมาสอน ต่อให้เราแบบ เลี้ยว C curve และ S curve เหนื่อยมากวันนี้เอาจริง โอ๊ย แล้วก็ร้อนมากด้วย นี่ขนาดเครื่องในชั้นเดียวนะคะ ใครจะมาก็ต้องระวังนะคะ ไปไหนคะเหมือนจะไปบิน
เพิ่งลงจากเครื่องบินมา
ใช่ ดูเหมือนแบบอยู่
พบกัน
ฐานทัพอากาศ นี่ ล็อกเกอร์ก็คือ เบอร์ยังวะ ล็อกเกอร์เขาก็คือใช้ง่ายมาก เปิดด้วยรหัสที่เขาให้ก่อน นี่กว้าง แล้วก็ หลังจากนั้นอีกหนึ่งครั้งก็ ล็อกรหัสเรา เปิดกี่ครั้งก็ได้ ปีนี้คือแบบเขา provide ล็อกเกอร์ให้ เยอะมาก ปีที่แล้วล็อกเกอร์ไม่มีค่ะ จะต้องไป ฝากกระเป๋าไว้ข้างหลังนู้น
เรากำลังกลับไปที่อิจิโกะยูซาวะซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่สถานีเดียวนะคะ ตอนนี้ต้องขอชมวิวที่ห้องสักพัก ขอจิบชาอุ่นๆสักแก้วนะคะ ก่อนที่จะเตรียมตัวไปทานอาหารเย็นค่ะ Good morning ค่ะทุกคน เช้าวันนี้เราก็จะไปเล่นสโนว์บอร์ดกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้เป็นวันที่ 3 ของการมาที่ อิจิโกะยูซาวะนะคะ ก็หิมะไม่ตกเลยเนาะแล้วก็แดดดีมากหน้าไหม้เดี๋ยวเราไปดูว่าวันที่ 2 เราจะเล่นกันเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้คนสอนคือครูจักรนะ เราจะไปขึ้นบัสข้างหลังสถานีค่ะไป
ตรงด้านหลังของสถานีอิจิโกะยูซาวะนะคะ ก็จะเป็นจุดจอดรถบัสที่จะไปยังลานสกีต่างๆนะคะ ใครที่จะไปลานสกีไหนต้องดูต่อแถวให้ถูกนะคะ เพราะว่าที่นี่ลานสกีเยอะมากจริงๆ
ไปดูข้างหน้า ว่าแถวที่เราต่อมันใช่ไหม
ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะ ดูสิคะปริมาณคนคือแบบแถวยาวมาก
ตอนนี้เราอยู่หลังสถานีอิจิโกะยูซาวะ กำลังต่อแถว รถบัสนะคะ ไปลานสกีที่ชื่อคันเดสึ ลานสกีชื่อคันเดสึ คนต่อคิวยาวมาก ไม่คิดว่ามาก่อนเวลา 25 นาที ใครที่จะมาต่อรถบัสนะคะ เพื่อให้ไปลานสกีต่างๆ ที่ด้านหลังสถานีอิจิโกะยูซาวะนะคะ รถบัสมีหลายรอบก็จริง แต่ว่าแนะนำให้เผื่อเวลามากๆนะคะ เผื่อเวลาสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงได้คนที่นี่ต่อคิวเก่งมากค่ะ
พอขึ้นรถบัสได้ก็เรียกว่าแน่นเป็นปลากระป๋องแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราพกความมั่นใจมากับประกันภัยเดินทาง iInsure ของ KPI ค่ะ ที่ครอบคลุมอุบัติเหตุจากการเล่นสกีด้วย ใครที่มีแผนจะมาเล่นสกีก็ควรจะซื้อไว้ด้วยนะคะ ถึงแล้วนะคะ ลานสกีที่ชื่อ Kandatsu ค่ะ โอ้โห คนเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปดูตั๋วกันก่อนนะคะ ว่าเราจะซื้อตั๋วแบบไหน เพื่อความคุ้มค่านะคะ เราดูแล้วว่าเราก็จะซื้อตั๋วแบบ one day ไปเลยนะคะ ทั้งเรียนทั้งเล่น เอาให้จุกๆกันไปเลย เย่ ในที่สุดเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการเช่าอุปกรณ์ค่ะ ตั๋วที่เราได้มานะคะ เราก็จะเอาใส่สายรัดไว้ตรงแขนนะคะ เอาไว้สำหรับขึ้น chairlift ก่อนที่จะไปเล่นนะคะ เราก็จะต้องมากรอกข้อมูลนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่เราอยากจะเช่ามีอะไรบ้างนะคะ โอ้โห ที่ Kandatsu นี้ประชากรเขาหนาแน่นจริงๆ
ที่เรามีประมาณเท่าไหร่500เลี้ยว เล่นวันนี้ใช่ไหมจะได้เล่นวันนี้ใช่ไหม
ได้เล่นวันนี้ใช่ไหม อ๋อ
ฮะ
วันนี้เป็น Ladies Day ด้วย
อ๋อ Lady Day Ladies Day เอาสาวๆเยอะมาก
เต็ม
วันนี้ Lady Day ราคา 3,000 เยนนะคะ
ขอไป แต่ง
แต่งหญิง โอ้โห ดูค่ะคนค่ะ คนคนคน เราแบบมาฝึกวิชาเข้าคิว มาฝึกการรู้จักรอคอยเนาะ เย้ วันนี้เราอยู่กับครูจาก Japan มาเซมาแล้วตัวจริงนะคะวันนี้
สวัสดีครับ เจแปนมาเสมาแล้วครับเย
ใช่ วันนี้ที่กาลาปิด
้ ใช่แล้วเพราะว่าลมแรงเกินไปฮะ
อ่ะ โอเค
เราก็เลยย้ายลานสกีกันมาครับผม
มาที่
Kandatsu ครับผม
ทันดัสึนี่
นี่
สีแดงๆ
เท่มากเขาบอกเป็นลานสกีสำหรับคนวัยรุ่นญี่ปุ่นชอบมาครับที่นี่นักสโนว์บอร์ด
เป็น เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรา
ใช่แล้วโอ้มาใครมานี่วัยรุ่นหมดเลยครับลานนี้มีคนหน้าตาดีนะครับที่มา
<laughs> น่าจะดีใช่
<laughs> ถูกต้อง
ก็ แล้วสโนว์บอร์ดที่นี่คือ ตามวัยเป็นแบบ
เขาเรียกว่าเป็นแบบของ Burton Step On นะครับก็จะเป็นแบบเราเหยียบไปปั๊บลงล็อกก็คือติดเลยนะครับไม่ต้องเอามือมาคอยรัด
นี่
binding อีกแล้วง่ายมากชี่วิตดี
ใช ทันใหม่ทันใหม่เอาทำให้ด
เดี๋ยวโชว์หน่อยครับนี่เวลาถอดก็คือดึงแกนออกมานะครับแล้วก็เอาส้นเท้าออกมาแล้วก็ดึงเท้ามาได้เลยนี
ู ออกมาเลย นี่
เป็นไงฮะ ใจเย็นครับ <laughs> แล้วลองใส่ดูครับลองใส่
ใส่ให้ดูหนึ่งนี่
ก็เหยียบแล้วให้มันลงล็อกกระทืบไปปั๊บนี่ก็ลงแก๊กก็ติดเลยนี
นี่ นี่นี่เอ้ย
่ สะดวกสบายมากสายก้มนี่คือไม่ต้องก้มแล้วนะฮะชีวิตดีมากนะครับ
โอเคค่ะ แล้ว วันนี้จะสอนอะไรเราคะ
วันนี้ใช่ไหมฮะเมื่อวานเห็นเรียนมาหน่อยนึงแล้วใช่ไหมครับว่า C turn ได้แล้วแต่ว่าอีกข้างหนึ่งยังไม่ค่อยได้วันนี้จะฝึกอีกข้างหนึ่งให้คล่องกันแล้วพอได้สองข้างก็จะฝึก connect turn นะครับให้ครบทั้งสองด้านจาก C สองอันจะกลายเป็น S นะครับ
หวังว่า
<laughs> ทำได้ทำได้
ได้ทำได้
สา ธุ <laughs> สู้ๆครับผมทำได้ครับ
สาธุ เล่นของสุดฤทธิ์ โอเค
เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าไหม
ไปค่ะ ไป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 ้
<laughs> เย และเพราะฝั่งนี้บอร์ดมันจะยกแล้วมันจะเลี้ยวไม่ได้แล้วมันก็จะล้มอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเอียงลงเนินก็เอียงมาตัวเอียงด้วย ต้องเตะก้าหน่อยถ้าไม่อยากมองก็หันไปอีกทางเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากมองก็มองลงเนินไปเลยครับ แล้วพอจังหวะนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นช่วงวัดใจ จะเลี้ยวก็เลี้ยวเลยจะกลับก็กลับเอาสักทางหนึ่ง ใจเย็นครับใจเย็นโอเค ยกมองข้างบนกดไว้กดไว้กดไว้โอเค โอเค เยี่ยม ใช่แล้วครับ ใจเย็นๆครับ เอียงลงเนิน ยกส้นเท้ากดลงไปสองข้างสองข้าง โอเค เยี่ยมครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ โอเค สวยครับ นี่ครับ ประชากรหนาแน่นตอนนี้ครับ วันนี้ลานสกีเปิดน้อยมาก ทุกคนเลยมาอัดกันอยู่นะครับ อยู่แค่ลานสองลานเองนะครับ วันนี้ในเมือง <laughs> แต่ก็ถือโอเคยังไม่ยาวมากแถวใช้ได้อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวยังได้อยู่
S turn ได้แล้วนะคะ แล้วก็พอเล่นได้อ่ะ คือลานยาวมากแต่ว่าคือลงมาเร็วมาก บอกอีกทีนะคะร้านนี้ชื่อ Kandatsu นะคะ ก็เป็นร้านที่เห็นเขาบอกว่าเน้นวัยรุ่นนะคะ แล้วก็เขาก็จะเซิร์ฟวัยรุ่นเนาะ วันธรรมดาจะเป็นLady Days นะคะ ก็ซื้อตั๋ว one day ก็จะประมาณ 3,000 เยนนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะประมาณ 5,700 เยน นะคะ ก็ถือว่าโอเคร้านนี้เห็นโค้ชเขาบอกว่าเอ้ยคุณครูเขาบอกว่าเน้นผู้หญิงเล่นนะคะ แล้วก็เน้นวัยรุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ตัวแผ่น บอร์ดนะคะ ก็จะเป็นแบบ clip on เนาะก็จะเน้นถ่ายให้ดู ก็จะใส่ง่ายถอดง่ายนะคะ ไม่ต้องล็อกล็อกสองทีก็คือใส่ขาลงไปมันจะมีคลิปล็อกคุณก็ล็อกคลิปอย่างนี้เลย clip on นะคะ ก็ใครสนใจร้านนี้นะคะ มาเล่นได้เลยสำหรับวันนี้เราก็จะเล่นต่อ นี่คือเล่นแบบไม่กินข้าวกินปลาเลยนะ
เย้
เรียนจบแล้ววันนี้เราทำอะไรได้นะคะ
วันนี้ครับจากที่ตอนแรกเนี่ยเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งตัว C ยังไม่ได้ตอนนี้เลี้ยวได้แล้วนะครับใกล้จะเป็น S สมบูรณ์แบบแล้วนะครับเรียกว่าพริ้วไปพริ้วมาแล้วโอ้โห
แล้วผิวแล้ว
ใช่คือมีการปรับท่าอะไรนิดหน่อยครับเพราะว่าตอนแรกก็ยังมีแบบเรื่องของน้ำหนักขายังลงไม่ค่อยเท่ากันนะครับตอนนี้คือลงเท่ากันแล้วเริ่มอยู่แล้วครับเริ่มเลี้ยวสวยงามแล้วหลังจากนี้น่าจะเก่ง
<laughs> เริ่มทำได้จนหาตัวไม่ได้เลยไม่รู้หายไปไหน
ต่างคนต่างซิ่งแล้วแบบเอ๊ะไปไหนกันแล้วล่ะตอนนี้คือลานมันกว้างที่นี่ครับก็เลยหากันยากนิดนึงคนมันเยอะกว่านี้นะครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ มีหลายๆคนถามว่า
ครับ
ที่แล้วแบบ มีแบบ inbox มาถามว่า อ้าวมีครูไทยสอนด้วยเหรอ
ครับผมมีครับ
ให้ติดต่อมาที่
มาที่ Facebook Page Japan มาเสได้เลยนะครับ
ศักดิ์ใจดีมากสอนแบบ
ก็นักเรียนเก่งด้วยครับ คือนักเรียนมีพรสวรรค์นะครับ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ พอได้แล้วคือได้เลยบอกโอ้โหชีวิตนี้มันทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ยสโนว์บอร์ด
เออเราก็เลยโดนครูจักรป้ายยาเดี๋ยวนะ
อันนี้เวอร์ไปไหม ครับ
ดูซิว่าเราจะซื้อบอร์ดสำเร็จไหม
เดี๋ยวเราดูคลิปโตเกียวครับ ไปช้อปปิ้งกันต่อนะครับ ที่โตเกียวดูซิว่าจะได้อุปกรณ์อะไรบ้างวันนี้
โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ลานสกีที่นี่เราต้องคืนอุปกรณ์ก่อน 5 โมงเย็นค่ะ วันนี้เราก็เลยเลิกเล่นกันตอน 4 โมงเย็น เพื่อที่จะได้เลี่ยงคนเยอะๆไปได้หน่อย สำหรับทริปสโนว์บอร์ดปี 2024 ของเราก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังมีแผนจะไปเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดบ้าง ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะ บ๊ายบาย